สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวนะครับคลิปนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจาก คลิปที่แล้วนะครับที่ได้ทำการตรวจเช็คในเรื่องของ เจ้าตัวสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทมือของ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ยสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ อ่าแล้วผมก็ได้ทำการไล่เช็คในเรื่องของรีเลย์หลักแล้วก็ รีเลย์สตาร์ทนะครับที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตรวจเช็คแล้วมันไม่ได้เสียนะครับแต่ผมก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับคลิปนี้นะครับก็จะ มาทำการตรวจเช็คแล้วก็ไล่อาการ ของรถเนี่ยแบบต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่า อาการที่เจอเนี่ยคือสตาร์ทมือไม่ติดนะครับแล้วมันจะเป็นๆหายๆนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวมาไล่ไล่เช็คกันต่อนะครับไล่เช็คกันต่อเรื่อยๆนะครับตัวนี้ อ่ะนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็จะมาเปลี่ยนไอ้ตัวกุญแจด้วยนะครับกุญแจสวิตช์กุญแจเปิด ปิดนะครับ บางทีเนี่ยมันเหมือนจะหลวมๆนะครับอ่า ซึ่งผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเพราะว่ารถก็เก่าแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับรถรุ่นนี้ อ่าผมก็จะทำการเปลี่ยนกุญแจด้วยนะครับเพราะว่า บางทีมันเวลาเปิดสวิตช์เนี่ยมันติดบ้างแล้วก็ ไม่ติดบ้างนะครับก็ต้องขยับ อ่า กุญแจอะไรแบบนี้ครับมันถึงจะแบบติดนะครับ อ่ะ โอเคครับตัวนี้ก็ จะ เบิกศูนย์มานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอากล่องให้ดูนะครับนี่ครับ อ่ะเป็นกล่องของ Honda นะครับตัวนี้ผมเบิกมารหัสก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะเป็นชุดสวิตช์กุญแจนะครับ อ่ะ โอเคตัวนี้ผมแกะกล่องแล้วนะครับเนี่ยเอากล่องให้ดู อ่าแกะออกมานะครับอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับด้านในนะครับ ก็คือเป็นชุดกุญแจนะครับ อ่าของ รุ่นนี้เลยนะครับ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวแรกนะครับ อ่าโอเคครับพวกอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ อ่าข้อมูลการสั่งซื้อไปให้ด้านใต้คลิปนะครับผม เผื่อเพื่อนๆคนไหนก็สนใจนะครับ จะสั่งไปใช้นะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูงานนะครับจะมีพวกปั๊มโค้ดพวกอะไร เนี่ยครับ อ่า เป็น เป็นปลั๊กนะครับ อืม โอเค ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ กุญแจจะมีอยู่สองดอกนะครับที่ให้มา แล้วก็จะมีแผ่นแผ่นโค้ดตัวนี้ นะครับตอกรหัสไว้นะครับ พวกนี้ ก็คือเป็นรหัสของ กุญแจนะครับอ่าจะมีแผ่นเพจตัวนี้ ตัวนี้ถ้าของแท้จะมีนะครับ จะมีแผ่นเพจตัวนี้ ถ้าเป็นงาน โอ อี เอ็ม หรือว่างานเทียบเนี่ย มันจะไม่มีนะครับ อ่า ก็จะเป็น กุญแจสอง ดอกนะครับ ลองหมุนดูนะครับ อ่า ลองหมุนเช็คดู นี่ครับ ล็อกคอ ลื่นไหลดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค เดี๋ยว อ่า ผมจะไปทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ ในเจ้าตัวรถคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับคันนี้กันนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดู วิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาทำการนะครับถอดพวกชุดสีพวกอะไรออกให้หมดนะครับ ด้านหน้าเนี่ยบริเวณด้านหน้าเพราะว่า เอ่อ คือเพื่อให้ทำงานได้สะดวกนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าบางคนเนี่ยก็จะถอด อ่าชุด พวก แผงคอออกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ อ่าเกะกะนะครับ เวลาตอนหมุนน็อตตอนอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมลองหาช่องดูแล้วนะครับ อ่ามันจะมีช่องว่างตรงที่ว่าเราไม่ต้องขัน อ่าแฮนด์ออกนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอ่านิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่าสำหรับใครที่ไม่อยากถอดแผงคอออกนะครับอ่า ว่า เปลี่ยนชุดกุญแจเนี่ยโดยการที่ไม่ถอดแผงคอออกเนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแนะนำช่องว่างให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ส่วนตัวผมนะครับ น็อตที่ใช้ขันออกเนี่ยจะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวด้านล่างตรงนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ เวลาขันออกเนี่ยผมจะแทง ไขควงเข้าไปแล้วก็หมุนแฮนด์หาแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับเพื่อหลบหัวน็อตนะครับ เพื่อหลบหัวน็อตในการขันนะครับ จะได้ขันได้ง่าย ๆนะครับ เนี่ยลองหมุนแฮนด์หาตำแหน่ง ดูนะครับ อ่ะทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างเนี่ย ถ้าตัวล่างเนี่ย เนี่ยครับ มันก็จะมีช่องอยู่นิดนึงครับ แต่ต้องระวังนะครับ ตอนขันออกนี่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว อาจจะทำให้หัว อ่า น็อตเนี่ย มันจะรูดได้นะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย ต้องหาตำแหน่งดีๆนะครับ ตรงนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนนะครับผมจะทำการตรวจเช็คในเรื่องของ สวิตช์ตัวใหม่นะครับชุดกุญแจตัวใหม่เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โดยผมจะไม่ทำการถอดเลยนะครับผมจะทำการ เสียบปลั๊กแล้วก็ตรวจเช็คดูก่อนนะครับว่า สวิตช์กุญแจชุดกุญแจที่เราซื้อมาเนี่ยมันเสียหายมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โดยการถอด ปลั๊กตรงนี้นะครับปลั๊กซ็อกเก็ตตรงนี้ครับเป็นชุดสวิตช์กุญแจนะครับถอดออกแล้วก็ เอาตัวใหม่มาเสียบเลยนะครับตรงนี้ เพื่อเพื่อตรวจเช็คว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะมีไอตัว ที่ล็อกตรงนี้อยู่นะครับก็กดเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็ใช้พวกไขควงแบนๆค่อยๆหาช่องงัดออกนะครับ อ่ะตัวนี้ผมงัดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาเสียบเพื่อตรวจเช็คดูนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับตรงนี้ ก่อนทำการตรวจเช็ค หรือว่าเสียบเข้าไปเนี่ยผมจะใช้ น้ำยาพวกโซแนกฉีด ล้างเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้พวกแปรงถูๆนิดนึงนะเพื่อ ล้างคราบสกปรกนะครับพวกคราบตะกันพวกอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อย เสียบทดลองดูนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคครับผมก็ ทำการ เอา เบ้ากุญแจนะครับตัวใหม่นะครับที่เราเบิกมาเนี่ยมาทำการเสียบดูเพื่อ ตรวจเช็คนะครับว่า มีปัญหาอะไรติดขัดไหมนะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะหมุนดูนะครับ ก็คือการทำงานก็ปกติทุกอย่างนะครับไม่ได้มีผลอะไรนะครับตัวนี้ก็คือใช้งานได้นะครับ ผมจะเสียบเข้าไปแค่ แน่นๆพอดีนะครับไม่เสียบเข้าไปลึกนะครับเพราะว่าเวลาถอดเนี่ยมันจะได้ถอดไม่ยากนะครับ อ่ะเนี่ยครับ กดใช้งานเปิดใช้งานก็ปกตินะครับตรงนี้ก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยฝั่งนี้จะมีน็อตอยู่นะครับน็อตแฉกอยู่บนล่างสองตัวแล้วก็ฝั่งฝาเนี่ยครับ ผมจะมาคลาย คลายออกหลวมๆไว้ก่อนนะครับในขณะที่มันยังอยู่ใน ตัวรถนะเพราะว่าถ้าเราถอดออกไปแล้วเนี่ยมันจะขันยากบางทีมันแน่นนะครับ ผมก็จะคลายน็อตไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวด้านล่างที่ติดรถมาตัวนี้ไม่มีนะครับ หายนะครับ ที่ได้มาเนี่ยสภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับตัวด้านล่างนี่หายนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไปถอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้สองตัวนะครับ ก็หมุนหาตำแหน่งแฮนด์นะครับ ให้อยู่ใน ตำแหน่งที่มีช่องว่างที่ให้เราเสียบไขควง เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ นี่ตัวล่างนะครับ อ่ะก็ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ตัวบนนะครับแต่ก็จะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระวังหัวตัวนี้ หวานนะครับหัวแฉกตรงนี้ครับ เพราะว่า รถคันนี้ที่ได้มาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะถอดแบบนี้นะครับ มันจะมีรอยอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันขันยากนะครับมันต้องเอียงไขควงเข้าไปนะครับตรงนี้ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับในการขันน็อตตัวนี้นะครับถ้าไม่ถอด แผงคอแฮนด์ออกนะครับ ถ้าถ้าไม่ถอดแฮนด์ออกเนี่ยก็ต้องเอียงแบบนี้นะครับ นะครับก็จะหลุดออกมาแล้วเบ้าแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็จะมาทำการแยกไอ้ตัว ชุดกุญแจกับฝั่งที่ว่าเปิดใต้เบาะเนี่ยออกจากกันนะครับ โดยการขันน็อต สองตัวบนล่างตัวนี้นะครับออก แต่ตัวล่างนี้ไม่มีนะครับหายนะครับ นะครับขันน็อตตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็แยกออก ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับ ของที่ติดรถมานะครับไม่รู้ว่าเป็นของ อ่า แท้หรือว่าของ เทียบหรืออะไรยังไงนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคถอดออกมาเสร็จนะครับ ก็เหลือตัวนี้นะครับที่เราจะมาถอดไอ้ตัว นี้ออกด้วยนะครับเพื่อแยก อ่า กับสายสลิงที่มันดึงเบาะ ออกนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับตัวนี้ ก็มาถอดฝาครอบฝั่งนี้ออกนะครับที่เราคลายน็อตไว้นะครับจะมีน็อตอยู่นะครับตรงนี้ ตัวนี้ครับ แล้วก็ใช้ไขควง แบนนะครับ งัดตัวที่มันหนีบไว้ออก นะครับ ฝาครอบตัวนี้ ออกมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นสลิงนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกฝั่งนะครับนะครับอ่า ก็คือจะปลดสายตรงหัวสลิงตรงนี้ออกนะครับ อ่า เพื่อที่ว่าเราจะได้เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปได้นะครับ อ่าผมจะใช้คีมนะครับเดี๋ยวเอาคีมคมนะครับเดี๋ยวสายสลิงขาด บีบแบบนี้แล้วก็หามุมนะครับ นะครับตัวนี้ หามุมถอดถอดเจ้าตัวหัวตัวนี้นะครับ ออกนะครับ โอเคครับนะครับถอดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอ่า หัวล็อก ตรงสายสลิงตรงนี้มันก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีร่องตรงนี้นะครับเราสามารถลูดตัวนี้ออกได้เลยนะครับถ้าเราถอดหัวออกแล้ว นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ถอดออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะพร้อมติดตั้งตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับตรงนี้ โอเค หลังจากถอดออกแล้วนะครับ ผมก็จะเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ย ค่อนข้างสกปรกเลยนะครับ นะครับ ก็เช็คดูนะครับ นี่ครับ เวลาเราดึงเนี่ย ดึงนิดเดียวครับ เปิดเบาะได้ นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม ฟังเสียงดูนะครับ นะครับ ดึงแค่นี้นะครับ มันก็จะเปิดใต้เบาะได้แล้วนะครับ โอเค เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เราก็จะเอา เบ้ากุญแจตัวใหม่เนี่ยเข้ามาติดตั้งนะครับ อ่าโดยเนี่ยของที่เบิกมาเนี่ยมันจะมีแค่นี้มานะครับ ซึ่งฝาครอบตัวนี้เนี่ยเราก็ จำเป็นต้องใช้ของเดิมนะครับ เพราะว่าตัวที่เบิกมาเนี่ยมันไม่มีนะครับเนี่ยฝาครอบตรงเนี้ย อ่าต้องใช้ของเดิมนะครับ แล้วก็น็อตสองตัวนี้นะครับ ที่เราใช้ขันออกเมื่อกี้เนี่ย ก็คือต้องใช้ของเดิมอยู่นะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวติดตั้งเข้าไปนะครับ ผมจะใส่สายสลิงตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราถอดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนการติดตั้งก็ จะติดตั้งเหมือนที่เราถอดออกมานะครับ ตามขั้นตอนที่เราถอดออกมานะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอติดตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะให้ดูอีกนิดนึงนะครับไอตัวน็อตฝั่งเนี้ยที่เราต้องใช้ของเดิมเนี่ย ของเดิมที่เขาขันติดตัวเบ้ากุญแจมาเนี่ยเขาจะใช้ใส่น้ำยากันคายด้วยนะครับ ตรงเกลียวเนี่ยเวลาเราถอดออกมาเนี่ยมันจะมีคราบพวกสีแดงๆสีอะไรอยู่นะครับที่มันติดเนี่ยคือเป็นน้ำยากันคาย กันคายของเกลียวนะครับ ทีนี้ตัวนี้ต้องทำความสะอาดออกด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะแน่นตรงเบ้าเนี่ยเวลาขันเนี่ย มันจะทำ ยิ่งมุมองศาตอนขันนี่มันลำบากด้วย มันต้องเอียงเข้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ หัว น็อตตัวนี้รูดได้นะครับ มันจะฝืดนะ อ่าเนี่ยครับ อ่าเห็นหรือเปล่า เนี่ยครับนี่คือเศษน้ำยากันคายนะครับที่ติดอยู่ในเกลียวเนี่ย ต้องเอาออกก่อนนะครับอ่า ถ้าจะให้ดีคือ อ่าขัด ทำความสะอาดเอาออกจากเกลียวก่อนนะครับ แล้วเราตอนติดตั้งเนี่ยเราค่อยใส่น้ำยา กันคายนะบีบใส่นิดนึงประมาณ สามสี่เกลียวก็พอนะครับ ค่อยขันกลับเข้าไปนะครับ มันก็จะแน่นนะครับตัวนี้ โอเคครับอ่าก็มาใส่เจ้าตัว เบ้าตัวใหม่เข้าไปนะครับ นะครับ โดยการใส่ ตัวหัว สลิงตัวนี้ที่เป็นตัวดึงเบาะเนี่ยเข้าไปนะครับ อ่า เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา พลาสติกตัวนี้เนี่ย เข้าไปในร่องเหมือนเดิมครับ ก็คือดันเข้าไป อ่ะเนี่ยครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็กด ตัวหัวสลิงเนี่ยใส่ให้มันตรงร่องนะครับ อ่า ให้มันเข้าล็อกพอดีนะครับแล้วก็บิดกุญแจลองกดดูนะครับว่า สลิงเนี่ยมันทำงานไหมนะเวลาเราเปิดเบาะเนี่ยจะได้เปิดได้ นะครับเช็คดูแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคทีนี้ผมก็จะไปขันน็อต ยึดคอฝั่งนู้นนะครับ การขันยึดอย่างที่บอกนะครับผมจะใช้น้ำยากันคายตัวนี้ ทาตรงบริเวณหัวเกลียวนี้ก่อนนะครับ กันน็อตคายนะครับเหมือนที่โรงงานเขาทำมานะครับตัวนี้ ตัวนี้ขอแนะนำนิดนึงนะครับเวลาทาน้ำยาเสร็จเนี่ย ทาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้รีบขันเข้าเลยนะครับอย่าปล่อยให้แห้งนะครับเพราะว่าถ้า แห้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะติดนะมันจะขันยากนะครับมันจะมันจะเวลาน้ำยาแห้งตัวเนี่ย นะครับมันจะหมุนเข้าลำบากนะครับ ก็จะใส่น้ำยากันคายตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงบริเวณนี้ถ้ามันสกปรกเนี่ยมันจะไม่สนิทเนี่ยผมก็ใช้ไอ้ตัวพวก แปรงทองเหลืองแบบนี้นะครับ อ่ะ ถูๆไปก่อนนะเพื่อนๆขัดๆไปก่อนเพราะว่าคราบ สกปรกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ มันเป็นคราบตะกันครับ พวกคราบสกปรกนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับก็จะมาใส่ไอ้ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ นะครับก็คือจะใช้เป็นของเก่านะครับที่ ติดมานะครับกับรถ เพราะว่าตัวใหม่ที่เราเบิกมาเนี่ยมันไม่มีฝาครอบตัวนี้มานะครับก็คือใช้ของเก่านะครับ ตัวนี้ก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเค ดันเข้าไปให้มันลงล็อกนะครับแบบนี้นะครับก็คือมันจะล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึด เข้าไปนะครับ โอเคครับก็ขันน็อตยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะมาใส่ ซ็อกเก็ตตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ ก็คือเป็นอัน จบ นะครับในการเปลี่ยน ไอตัวเบ้ากุญแจตัวนี้นะครับ ก็ใส่เจ้าตัว ซ็อกเก็ตตัวนี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเปิดเช็คดู นะครับ ปั๊มติ๊กทำงานอะไรทุกอย่างทำงานระบบทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็คือเรียบร้อย นะครับ โอเคก็ เป็นการเปลี่ยนเบ้ากุญแจใหม่นะครับเหมือนของใหม่เลยนะครับตรงนี้ เปลี่ยนเสร็จนี่ก็แบบ ล็อก ดีมากนะครับ ลองหมุนดูครับทั้งในเรื่องของการล็อกคอทั้งอะไรเงี้ย นะครับ ก็ล็อกคอปกตินะครับ ทุกอย่าง เนี่ยแล้วก็ เปิดเบาะก็ปกตินะครับ อ่ะ ครับ ไฟก็ออนปกตินะครับ อ่าโอเคก็ ที่เหลือก็เหลือแค่ประกอบพวก ชุดแฟริ่งเข้าไปนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ